จัดก๋วยเตี๋ยวยามเช้าเลยค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเช้านี้ร้อนๆฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย ไม่รู้ฝนจะตกอะไรเยอะแยะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน สวัสดีนะคะทุกคน นี่วันนี้หนูกินนี่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือ สั่งมา ไว้สำหรับทาน เวลาแบบฝนตกไม่ได้ไปไหนไง ฝนมันก็ตกได้ทั้งวันทั้งคืนจริงๆเลยนะทุกคนว่าไหม พิจิตรเนี่ยโหฝนตกเยอะจริงๆ ฝนตกฝนตก ทานข้าวเช้ากันหรือยังคะทุกคน สวัสดี พี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วมาแล้วแบบเราแบบไม่ต้องรีบร้อนนะ นั่งกินกันไปแบบนานๆหน่อย ก็ตื่นมาก็หิวเลยหิวแต่เช้า ก็เลยเรามาต้มมาม่ากินกัน วันนี้ฝากช่องด้วยนะคะทุกคน เข้ามาแล้วอย่าลืมเข้าไปอีกช่องของน้องด้วยนะคะ มาเราจะมาเริ่มกินนี่ อันนี้หนูกินน้ำส้ม บำรุงผลอาบำรุงผิว อืม เข้มข้นมากเลยอ่ะ ลุย ยังแบบยังเข้มข้นมากอ่ะ รสชาติแบบคือแบบอร่อยมากทุกคนนี่ แล้วก็นี่เลยคือกินก๋วยเตี๋ยว คือเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ แต่ก็หิวแบบกำกึงกำกึง <laughs> อุ้ย มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ฝากช่องด้วยนะ มากินกันดีกว่าหิวแล้ว เป็นอันตแปลว่าหิวมาก นี่เลยหนูกินนี่เลยทุกคนนี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสั่งมาจากใน TikTok นี่แหละ อืม รสชาติเข้มข้นมาก รสชาติแบบพอดีเลย เราซื้ออะไรแบบเราอยากเอาอะไรใส่ไปมันรสชาติคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเราธรรมดาเลยทุกคน รสชาติใช้ได้มาก แต่ถ้าใครอยากกินเผ็ดเราก็แค่เติมพริกลงไป นี่เราสามารถซื้อมาปุ๊บเราสามารถเลือกที่จะเอาแบบว่า ข้อดีของมาม่าที่เราซื้อมาตุนเองนะ เราก็เราสามารถที่จะแบบว่าใส่หมูใส่ไก่อะไรตามใจชอบไงถ้าไปกินข้างนอกอ่ะเราก็คือเหมือนแบบว่า จะจะแบบว่าเราจะกำกำกับไม่ได้ว่าเราอยากกินอะไรเดี๋ยวแม่ค้าริว <laughs> ถ้าไปกินข้างนอกบอกอยากใส่หมูใส่ไก่อะไรเงี้ยพอดีเลยโดนริวแน่ๆเลย แต่ถ้าเราซื้อมาแบบนี้มามามากินที่บ้านอะไรเงี้ย มันก็จะดีกับเราอย่างนึงเราอยากเอาใส่อะไรไปเราก็ใส่เข้าไปเลย อือหือ ถ้าถามว่ารสชาติอร่อยไหมอร่อยมากทุกคนนี่เลย หนูซื้อมา หืมฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยอันนี้ก๋วยเตี๋ยวพี่วันนี้หนูกินก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ได้กินมาม่า วันนี้ฝนตกฝนตกแต่เช้าเลยเมื่อคืนก็ตกตกทั้งวันเมื่อวานตกตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้เลยตอนนี้คือหนูก็เลยไม่ได้เข้าสวนหนูก็เลยแบบว่า มีเวลามานั่งกิน วันนี้ก็อาจจะนอนเปิดทีวีดูหนัง <laughs> ฝนมันตกสวนก็เข้าไม่ได้งานบ้านก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่า เมื่อวานกินข้าวนอกบ้านมา เลยไม่ต้องล้างจาน โหพิจิตรตกเยอะเลย วันเสาร์หนูก็ว่าจะไปนครสวรรค์อะ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า แล้วฝนตกก็โอ้โห ลำบากใจเลยฝนตกอ่ะ นี่ก็ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยไม่รู้จะตกอะไรนักหนา ไม่เผ็ดกันทุกคน รสชาติไม่เผ็ดเลย อันนี้มันเป็นน้ำส้ม อร่อยมาก อันนี้น้ำส้มบำรุงสุขภาพ ช่วยบำรุงผิวบำรุงร่างกาย ดูเลยหนูทำสวนผิวหนูยังเป๊ะ <laughs> กินแทนน้ำไง นี่เลยนี่เลย อืม เส้นนี้เราสามารถเลือกเลือกได้เลยอะ ที่ก็ตก เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะลวกขนาดไหนอะ จะเอาแบบ เละมากหรือเอาแบบพอดีอะ โหนครสวรรค์ตอนนี้ตกเยอะแล้วเหรอพี่ ตอนนี้พิจิตรก็โหตกอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จะตกอะไรนักหนา น้ำจะท่วมเปล่าก็ไม่รู้แหละ <laughs> อืม รสชาติใช้ได้เลย ตอนแรกหนูก็จะเดินเข้าไปเก็บผักหวานมาใส่ด้วยนะ แต่คราวนี้คือแบบมันเละไงฝนมันตกแบบทั้งวันทั้งคืนอ่ะ มันหลายวันแล้วในสวนมันก็จะเละอะไรเงี้ยแล้วหนูก็กลัวว่าเดี๋ยวไปโดนรากผักหวานแล้วเดี๋ยวต้นผักหวานมันจะตาย หนูก็เลยไม่เดินเข้าไป อืม ฝนตกแบบนี้นะทุกคนโอ้โห อย่าอย่าเอาไว้มากอะทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวอะกินก๋วยเตี๋ยวเรือ มันตกไม่หยุดเลยนี่ ตกแบบเยอะเกินอะ อร่อยอร่อยใบยูข้าว มื้อเช้าหนูจะกินได้ไม่ค่อยเยอะอะ ฝากอีกช่องด้วยนะคะทุกคน กดเข้าไปติดตามกันไว้ได้นะคะ อีกช่องนึงของหนูนี่แหละ เผื่อมันโดนแบน <laughs> ก็เลยสร้างช่องไว้แบบมีช่องสำรอง อืม อร่อยมากเลยนะเนี่ย แต่มื้อเช้าก็กินได้ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า มีแววกินไม่หมดอ่ะ กินไม่หมดก็อุ่นกินต่อตอนกลางวันได้ ฝนตกไม่เป็นอันจะทำอะไรเลย เปิดทีวีนอนดูหนังเถอะ <laughs> เมื่อคืนหนูก็ดูไม่ได้ยังไงว่าตีสองกว่า แถมเช้ามาตื่นแต่เช้าไม่ง่วงไม่เพลียเลยนะทุกคน อร่อยมากแล้วก็อร่อยมากจริงๆเลย ไม่รู้ว่าคุณฝนจะตกไปถึงไหนเนี่ย เริ่มอิ่มแล้วกินได้นิดเดียวเอง เวลานั้นก็หิวไปเถอะ น้ำส้มน้ำส้ม เหลือเราก็แช่ตู้เย็นไปกินต่อได้ รสชาติไม่มีเปลี่ยน อืม อิ่มแล้วทุกคนบ๊ายบาย อิ่มๆเราไปนอนดูหนังกันดีกว่า <laughs> ฝนตกทำอะไรไม่ได้เลย